สบายดีทุกๆคน มาพ้อกับเอมี่คนเก่าคนเดิม มื้อนี้เอมี่ก็มาย่างเลาะเล่นแล้วก็มาออกกำลังกายเนาะ แล้วก็มื้อนี้เอมี่ก็สิพาไปเบิ่งดงยอดมะระขี้นก หรือว่ายอดผักไซเด้อ พอดีก็เห็นหลายๆคนเพิ่นก็ถามเข้ามาว่าหั้นน่ะไป อยู่อเมริกาก็มียอดผักไซหรือว่ายอดมะระกินเนาะ มีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็ขึ้นมาธรรมชาติแบบนี้แหละ พอดีว่าอยู่รัฐที่เอมี่อยู่ อยู่รัฐฟลอริดาเนาะ อากาศมันก็ร้อนเนาะ ย่างไปไสมันก็ขึ้นหั้นล่ะไป เพิ่นก็จะขึ้นตามฟุ่มมงฟุ่มไม้แบบนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ข้อยก็ย่างกายไปกายมาแต่ละมื้อแต่ละมื้อก็ได้เห็นแล้วก็สะออนสะออน อดใจบ่ไหว แต่ละมื้อก็ได้ย่างไปย่างมาอยู่นี่ก็ได้ พอดีว่ามันก็กำลังงามหั้นล่ะไป เบิ่งดูนี่ ยอดก็อวบๆ ใบก็กำลังงาม หมากก็กำลังขึ้นอ่อนๆ อ่อนๆ สาก็เลยสิเก็บไปกินกับตำบักหุ่งเนาะ ก็สิเก็บเอาจักเล็กจักน้อยหั้นล่ะไป มาฮอดบ้าน บัดนี้ก็สิมาเลือกบักพริกอันแห้งเนาะ เอมี่ก็สิเอาไปคั่วเฮ็ดพริกผง แล้วก็สิเอาไว้ไปกินอยู่เยอรมนีนำหั้นล่ะ พอดีว่าบักพริกที่เอมี่ซื้อมามันก็เหลือหลายเนาะ เอมี่ก็เลยกะ คันสิหอบไปแบบนี้มันก็สิอันน้ำหนัก บ่แม่นน้ำหนักดอก มันก็สิเปลืองพื้นที่กระเป๋าหั้นล่ะไป เอมี่ก็เลยสิมาเลือกเอาแต่แบบว่าอัน อิหยังก็เอาหน่วยที่สมบูรณ์หั้นล่ะไป อันหน่วยที่บ่สมบูรณ์เอมี่ก็เก็บเลือกออกเนาะ พอดีว่าคันตัวใดมันบ่สมบูรณ์เนาะ มันก็จะเป็นแมงข้างใน หรือว่ามันก็จะเป็นเชื้อราหั้นล่ะไป เวลาที่เอมี่เอามาเฮ็ดพริกผงอิหยังต่างๆ เอมี่ก็จะมักเลือกออกไปแบบนี้ล่ะ เบิ่งดูนี่เห็นบ่ เฮามาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮาเฮ็ดกินเองมันก็สบายใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอมี่ก็เห็นแบบบางคนเฮ็ดนะพ่อแม่พี่น้อง ฮอดบ่เลือกออกเนาะ บางคนก็ยังแบบเป็นข่วนเป็นหยังก็เอามาคั่ว แล้วก็อันเอามาปั่นหั้นล่ะไป เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเฮาแบบกินอิหยังเข้าไปหั้นล่ะไป คันเฮามาเลือกแบบนี้ เฮาก็มั่นใจเวลาเฮากินหั้นล่ะไปเนาะ นี่ล่ะ อันนี้ที่เอมี่เลือกออกเด้นี่นะ ก็ออกหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่ มันก็จะเป็นแมงๆแบบนี้ล่ะ เพิ่นก็มาตากไปรวมๆเนาะ บางเทื่อเนาะ บักเผ็ดมันก็อันเน่าจั่งซี้นะพ่อแม่พี่น้อง หั้นล่ะ เฮาก็เลยได้จำเป็นก็เลยต้องมาเลือกออกแบบนี้ล่ะ แต่ว่าก็อันบ่หลายดอก พอดีว่าบักเผ็ดที่เอมี่ซื้อมามันก็เป็นถุงงามๆหั้นล่ะไป เห็นบ่ อันนี้ก็เอมี่เลือกมาเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เอมี่ก็สิเอามาล้างเด้พ่อแม่พี่น้อง ข้อยก็เป็นคิดจั่งใดบุพ่อแม่พี่น้อง อันคือแบบว่า เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าบักเผ็ดเพิ่นตากอยู่แบบใดหั้นล่ะไป ข้อยก็ไปเห็นแบบคลิปเวียดนามเอย คลิปอยู่ไสก็ อยู่อินเดียเอย อิหยังซี้นะ เพิ่นตากตามหนทางเนาะ บางเทื่อหั้นน่ะ เฮาก็บ่ฮู้แหล่งที่ไปที่มาหั้นล่ะไป คันเฮามาล้างเอาแบบนี้ เฮาก็มีความมั่นใจหั้นล่ะ ทุกครั้งที่เอมี่กินพริกแห้งแบบนี้ เอมี่ก็สิมาล้างเด้ บ่ว่าเอาไปใส่ตำบักหุ่งหรืออิหยังต่างๆหั้นล่ะ เอมี่ก็จะล้างก่อนเนาะ ล้างเสร็จแล้วบัดนี้เอมี่ก็สิมาคั่วนี่ล่ะ คั่วนี่ก็เฮ็ดไฟอ่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง คั่วไปเอาดนพู้นล่ะ พอดีว่า จั่งใดล่ะ อันเอมี่ก็มาล้างหั้นล่ะไป มันต้องได้ใช้เวลาคั่วแหน่หั้นล่ะไป คั่วไปก็ให้กรอบๆพู้นล่ะ แล้วบัดนี้เอมี่ก็สิปะไว้ให้มันเย็นจักหน่อยเนาะ ก็สิเอามาปั่นพ่อแม่พี่น้อง ก็คิดได้ว่า โอ้ย มันก็คือสิปั่นได้คือข้าวเขือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีว่าเครื่อง เครื่องปั่นที่เอมี่เอามาปั่นน่ะ มันบ่แม่นเครื่องปั่นบักพริกหั้นนะ หั้นล่ะ ก็เลยปั่นบ่ได้ สุดท้ายแล้วก็เลยเอามาโขลก เอามาตำคือเก่าหั้นล่ะ ตำอยู่ในบ้าน พ่อแม่พี่น้อง กลิ่นฟุ้งขนาด จามฟิดจามฟอยข้อยก็ได้ ก็เลยบ่ไหว ก็เลยออกมาตำอยู่นอกบ้านซะ หั้นล่ะ ให้อากาศมันฟุ้งออกหั้นนะ แต่ว่าเฮาก็ตำไปก็แป๊บเดียวเนาะ พอดีว่าบักพริกเฮาคั่วมาแล้วมันก็กรอบหั้นล่ะไป เอาเบิ่งดูนี่ อื้อหือ <laughs> กลิ่นแฮงขนาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จามคักขนาด เอมี่ก็เห็นบ่ โขลกไปแป๊บเดียว โขลกเสร็จแล้วก็มาฮ่ายใส่ถุงเด้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าก็หอมดีคักขนาดที่เฮามาคั่วเองก็ได้ เห็นบ่ ก็ตำไปอีก ตำจนมันเบิดพู้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็แป๊บเดียวเอง <laughs> เอาถุงพลาสติกมาปิดไว้แบบนี้ล่ะ เพราะว่ากลิ่นมันขึ้นดังคักขนาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เสร็จแล้วเด้บัดนี้นะ แป๊บเดียวเอง เห็นบ่ โอ้ย งามคักขนาด เฮามาตำเองเนาะ มันก็สิต่างกับที่เฮาเอาไปปั่นหั้นล่ะไป อันนี้ก็บรรยากาศหลังบ้านคือเก่าคือเดิม อันนี้เอมี่ก็สิเตรียมไปกินอยู่เยอรมนีเด้อ มีเทิงข่าแห้ง แล้วก็มีเทิงหัวสิไคแห้งเนาะ ก็ปลูกเองนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอมี่ก็เสียดายหั้นล่ะไป ก็บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใด ย่าลาวก็บ่กินเนาะ เอมี่ก็ต้องแบบ ต้องได้เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอมี่ก็มาแพ็คใส่ถุงไว้แบบนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีครบชุดเลย มีทั้งพริกผงข้าวคั่ว แล้วก็หัวสิไค แล้วก็ข่าหั้นล่ะไป บัดนี้ก็สิเอาไปกินอยู่เยอรมนีเบิ่ง อันนี้ก็เป็นเครื่องสมุนไพรเหลือเนาะ เอมี่ก็สิหอบไปนำเบิดหั้นล่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอมี่ก็ได้